ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน บ้านดอนถ้อยอำเภออากาศ จังหวัดสกลนครพี่น้อง ตลาดดอนถ้อยเพิ่นเปิดทุกเสาร์วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ เสาร์วันจันทร์กับวันศุกร์พี่น้องเพิ่นเปิดสองมื้อโอ้มื้อนี้ควายหลายเป็นพิเศษพี่น้อง ควายหลาย พุ่นนะจนกำที่พี่น้อง เวียดมาบ่ เวียดมาคือกันแต่ว่าเห็นห้อยโพนสีอยู่ ป้ามือนี่ควายมาหลายแท้ นะพี่น้อง บ่หน่อยเด้ควายมือนี่ หลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มาเบิ่งทั้งพี่พี่น้อง ส่วนมากก็เป็นควายเถือกควายเหนือพี่น้อง
ไม่รู้ครับไม่รู้
แม่ลูกลูกแม่ ควาย ควายหลายอยู่ ฟังนี่ติ
ครับ
ควายแม่ลูกแม่อีกดิ
สิบแปดห้าร้อย
นี่ติ เพิ่นว่าหมื่นแปดห้าร้อยว่าซั่นสิบแปดห้าร้อย ลูกแรกมันบ่ฮะ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกพี่น้อง ลูกตัวแม่บ่ฮอดสองหมื่น เพิ่นว่า สิบสิบแปดห้าร้อยว่าซั่น หมื่นแปดพันห้าร้อยราคานี่ยังติดต่อได้อีกอยู่เด้เนาะ
ได้ครับได้
ของพอยังเหรอฮะ
พ่อใหญ่บุญโฮม
พอใหญ่บุญโฮมเนาะเบอร์ติดต่อ
ครับมงค่า ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
สี่สองเจ็ดห้า
สี่สองเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่บุญโฮมเพิ่นว่า ราคาสิบแปดห้าร้อยเนาะ ราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจเดี๋ยวก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องเป็น ควายเลี้ยงลูกแรกพี่น้องแม่ลูกเนาะ
ครับ ทั้งทั้งนั้นยังได้สิบเก้า
แม่ลูก โอ้ ลูกแม่ย่างดี ราคาสิบเจ็ด สิบเจ็ดห้าร้อย นี่พี่น้อง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยว่าสัน บักเถิกก็จะบาทกับบักเถิกเดิน โอ้เถิกสิบเก้าแม่ลูกนี่สิบเจ็ด ลูกแม่เนาะ ราคาต่อรองได้ของห้อยยังเลยฮะ
พงพันธ์ครับ
ห้อยพงพันเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหก
ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สามหกสาม
สามหกสาม
เจ็ดหกสอง
เจ็ดนั่นก็
เจ็ดหกสองครับ
เจ็ดหกสองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้องครั้งหนึ่งลงดินครั้งหนึ่งขึ้นฟ้า
สิบสาม
โอ้ เขามันลอย เขาปักดินครั้งหนึ่งสีฟ้า
อันเขาให้สิบสามมันจะ
อืมกล้วยแปลกพี่น้องเขาแปลกๆเบิ่งเอาโลด
สิบหกนะ
สิบหกบ่ มันมีลูกบ่ไรท้องมัน โอ้แม่ม่านอย่างดีเด้สิบหกเพิ่นว่า
ลูกตัวใด ลูกอยู่เฮือนไหมมา
<laughs> ลูก เพิ่นว่ามีม่านทองว่าซั่น ราคาเท่าไหร่ก็
สิบหก
สิบหกหมื่นหกพันนี่บ่ ราคานี่ต่อได้อีกเด้เนาะ ต่อได้อยู่เพิ่นว่าพี่น้องมันได้ลูกจักตัวล่ะ ลูกสองเนาะ เป็นว่าลูกตัวที่สามในท้อง ของห้อยเนี่ยสิบหก
รับประกัน
เนอะรับประกันเท่าไหร่ล่ะ
ประกันมันสิบสองเดือน มันพ่อหมอ
รับประกันม่านสิบสองเดือนองค์เวียดว่า โอ้ เราประกันม่านเวียดเพิ่นให้ยักบาทองค์เวียดนั่น
มันบ่ซื้อของนี้
โอ้มันจอยโอ้เวียด เวียดนามมีเรียกเอาเนาะ เบอร์เขาเบอร์ไหนบาทเอามาเบอร์งัดออกมาดู มันแมนเบอร์เจ้าของบ่ละบาท
แม่น
คือเอาไว้ในเถอะเบอร์ก็ได้
ของแท้เนาะ
ต้องโอ้มาเตือนเบอร์จำเลยมันว่าเบอร์
ใส่ละเบอร์บาทเอาบุหดลบบ่ละบาทนี่ มันบ่เห็นเบอร์
มักบ่ตัวนี้มักบ่นี่
เจ้าเห็นอยู่บอกข่อยบ่เห็นเด้
สี่สิบแปดเพิ่นห้องสี่สิบแปด
โอ้ยหอยเนี่ยเอาละบาท
โอ้ยมันลุกเลยนี่
รูปรูปรูปเบอร์รูปบ่บ่เห็นหเบอร์บาทเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
มันบ่เห็นดอก
บ่แล้วบ่แล้วเอา
ห้อยเนี่ยห้อยเนี่ยห้อยแต่ห้อยตลาดรถหาห้อยเนี่ยถามหาเนี่ยเนี่ยเมียหลายว่าซั่น เขามีสายาอยู่ดอก
หลายแล้วแม่นล่ะข้างหน้านี่
ห่างกล่องเพิ่น
ห่างห่างใหญ่ห่าง
เมียลูกลูกยังลูกเพิ่น
ลูกบางยังเฮ้ย
ลูกสร้างสุรินทร์หรือสร้างอุดร โอ้ลูกยก
ยก
เพิ่นว่าลูกยก ยกมงคลเนาะ
มีใบเรียบร้อยบ่เว้านี่บ่เว้าสิจะมาเด้
ใบเขาคู่มือเขามาถามหาใบแล้ว เวียดฉีกใบทิมแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยสมใบเตามงคล
โอ้อันนี้สมเตามงคล
ม่านท้องแก่
ของอันนั้นหมอเจ็บมาเจ็บเนาะบ้านนนหวายพี่น้องพ่อเพิ่นน่ะใหญ่ได้เตามงคลให้ลูกงามดิ แต่ยักเดือนละสมไป
เขาว่าสิ้นเดือนนี่สิออก
โอ้สิ้นเดือนนี่ก็ออกเนาะเพิ่นว่าพี่น้องเขาว่า
เคยอยู่แม่นอยู่แม่น
นี่สิ้นเดือนก็ออกแม่มันนี่สูงเท่าไหร่
อันนี้บ่จากมันก็ดี
สารในสายตาเขานี่แม่กาบ่ร้อยสามสิบบ่
ร้อยสามสิบห้าได้
บ่ เนาะ
ประมาณนี้ร้อยสาม
สามสิบบวกบวกขึ้นไปพี่น้องเพิ่นว่าบ่ได้วัดไว้ เท่าใดแม่ลูกราคา
แม่ลูกให้หาหมื่น
ห้าหมื่นเนาะ เพิ่นว่าราคาห้องห้าหมื่นราคานี่ยังต่อได้อยู่เพิ่นว่าพี่น้อง
แม่
ลูกแม่ย่างดีแยกแต่ลูกก็แยก
แยกแยกแยก
เท่าใดลูกมัน
ลูกมันแปดพันห้า
ลูกสิบแปดห้าร้อยแม่เด้อบาทนี่
แม่ก็จะไป
ก็สิฮอดสามหมื่นขึ้นเนาะ
ไปจังน้อยนี่ละ
นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดจะได้ลูกก็ได้ได้แม่ก็เอาแยกก็ได้อยากได้เบิดก็ได้เนาะ อันเอาเบิดสิได้ถือเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นว่าซื้อใส่กันมันสิได้ถือห้าหมื่น
ครับ
แม่ลูกให้มันให้มันใส่กันเนาะราคานี่ต่อรองได้
นมมันลงไป
ส่งบ่ละบาทนี่
ส่งอยู่ครับ
ส่งไกลได้ไปไดมันบ่ไกลเด้เนาะ อันไกลหลายก็บ่ไปเด้อติ
แม่น
ไปก็ต้องชิดค่ารถอีกเนาะ
แม่น
ตามหม้อส่งฮอดเฮือน
เบอร์ติดต่อเฮาบ่ได้บาทนี่
เอาไปถ่ายเป็นมันอีกนะ
มีอีกบ่
นู่นแม่นั่งสวย
โอ้แม่นางสวยมีอีกตัวพี่น้องอันตัวนี้ห้าหมื่นนะพี่น้องเด้อแม่สลับแม่นี่ห้าหมื่น มาทางนี้อีกนี่บ่ที่สวยนี่บ่ โอ้ แม่นางสวยๆเพิ่นว่า ลูกบอกหยัง
อันนี้ แล้วบาน
บ่มีพอเนาะ ลูกมันบ้านนี่แหละ เท่าใดราคาเพิ่นตัวนี้
ห้องเท่าสอง
เศร้าสองสู
ดูดอกมันสมนะ
สมสมดีอยู่เนาะสูงได้บาดความสูง
นี่บ่จากความสูง
ความสูงนี่ก็สี่ร้อยสามหอดบ่หรือว่าสองห้า ประมาณนี้เนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้วัดไว้เด้อเพิ่นว่า แล้วราคาห้องไว้เศร้าติ โอ้สองหมื่นสองพันพี่น้องราคาต่อได้ ห้องห้อยกล่องเก่าๆเนาะบ่แม่นห้อง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะบัดนี้
แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
เจ็ดห้าสาม
สี่เจ็ดห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อควายอย่างเดียวหมดนี่ง่วง
สนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องเมื่อนี้องค์เวียดมารับสื่ออยู่ทั้งดอนห้อยพี่น้องเต็มกล้องเรา มาสื่อเต็มเด้อพี่น้องเห็นบ่ เวียดนามมาหาเลือกเอาที่ตูนอ้วนครับผม นี่พี่น้องเวียดนามมาปนมารับเราพี่ก็จะเต็มรถหรอของหอยเวียดนามพี่น้อง เพิ่นมารับสื่ออยู่ทั้งอันดอนห้อยพี่ตัวได้หลายได้อมื้อนี้พี่น้องแต่เมื่อวานนี่เฮียบ่เห็นเมื่อวานจักเวียดไปใส่ไผได้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ลูกบ่แม่นี่
แม่ลูกลูกตัวเมียนี่ครับลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้อง ลูกเมีย ลูกแรกเพิ่นบอก
ลูกแรกครับ
เพิ่นว่าลูกแรกได้อพี่น้อง
ราคาได้ลูกพี่สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันเนาะแม่ลูกนี่เนาะนี่พี่น้องแม่ลูกลูกแรกลูกตัวแม่ย่างดีเพิ่นว่า สองหมื่นเจ็ดพันแม่เพิ่นก็จะสูงประมาณร้อยสามฮอดบ่
ร้อยสามสิบห้าจะได้
ร้อยสามสิบห้าพี่น้องเพิ่นว่า
ทำกันสองตัว
ราคาราคาเดียวกัน อันนี้ก็ลูกแม่คือกัน
ครับเก้าเจ็ดคือกัน
เศร้าเจ็ดราคาเดียวกันพี่น้อง
ป้อมให้นะครับ
เนาะ
ป้อมไป
ลูกแม่ลูกตัวแรกคือกัน
ตัวแรกคือกันครับ
นี่พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันพี่น้องความสูงก็ร้อยสามสิบห้าป่ะ
ร้อยสามสิบห้าผมวัดแล้วครับ
เพิ่นว่าร้อยสามสิบห้าวัดไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เอาครบนี่
เศร้าเจ็ดเนาะ
ครับ
มาอีกคมหนึ่งนี่พี่น้อง
นี่กับเก้าเจ็ดครับแม่ลูก
โอ้นี่ก็เศร้าเจ็ดคือกัน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็สิประมาณร้อยเท่าใดความสูง
ร้อยสามสิบสามครับ
เพิ่นว่าร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
นี่แม่ลูกลูก
ลูกตัวผู้นี่เนาะ นี่ลูกผู้พี่น้อง เป็นลูกตัวแรกเพิ่นบอก
ลูกตัวแรกลูกตัวที่สองครับตัวนี้
โอ้ลูกตัวสองเพิ่นว่า ราคาอยู่ที่
สองหมื่นเจ็ดพันคือกัน
สองหมื่นเจ็ดคือกันพี่น้อง
ลูกผู้
อันแม่นางนี่ได้บัตร
แม่นางนี่
อ่า
สิบสี่ห้าร้อยครับ
โอ้หมื่นสี่พันห้าร้อยลูกยังตัวนี้
อ่า
ลูกบ้านๆเขาเนี่ยเนาะ
บ้านครับ
เพิ่นว่าลูกบ้านๆสิบ
สี่ห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะ
ผม
นี่แม่นางพี่น้อง
อ่าอันนี้ลูกเบิ้มครับ
นี่บ่
ลูกเบิ้มพันล้านตัวนี้
โอ้ลูกเบิ่มแม่ด้วยเนาะ
ครับแม่ครับสิบหกครับ
โอ้แม่นางแม่นางหน่อยพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เพิ่นว่าสิบหกเปอร์เซ็นต์
แม่นี่ก็สิบหกแม่นี่ม่านได้
แม่นี่ม่านบ่นี่โอ้แม่นี่ม่านแล้ว
ครับ สิบหกคือกัน
สิบหกพี่น้องหมื่นหกพัน
ให้ครับ
เพิ่นว่าประกันทองให้เด้อพี่น้องเด้อ สูงร้อยเศร้าเท่าไหร่
ตัวนี้ร้อยสามเจ็ด
ร้อยเศร้าเจ็ด
ตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ผมบริวัติประมาณร้อย
บ่
ร้อยยี่สิบสามเนาะ
ร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยเนาะ
นะครับร้อยยี่สิบกว่า
นี่ยี่สิบสามเพิ่นว่าพี่น้อง
ครับเตี้ยอยู่ตัวนี้
ราคาต่อรองได้เนาะ
พี่ครับ
นี่มาพี่พี่น้องมาพี่
ครับว่าให้หิวเข่าเด้อพี่น้องเลย
อืมอันนี้เด็ดนี่
อันนี้ม่านหกเดือนครับ
โอ้ม่านหกเดือนแล้วเนาะ
ตรวจท้องตรวจท้องแล้วครับ
ท้องแรกได้เนาะ
ท้องแรกครับแม่สาว
ท้องแรกแม่สาวม่านหกเดือน
สาวสองครับ
ราคาอยู่ที่สองหมื่นสองพันเนาะ
ครับสูงร้อยสามสิบห้าวัดแล้วครับ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าความสูงร้อยสามสิบห้าราคาเพิ่นเดบัน
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันพี่น้องเป็น
ครับประกันม่าน
เป็นควายเลี้ยงประกันม่านประกันท้องให้
ตัวนี้หมื่นหนึ่งครับ
อันนี้หมื่นหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เพิ่นว่าราคาหมื่นพี่น้อง
ตัวแม่
ตัวแม่นางคือกัน
ครับ
ห้องไผ่ห้อยไผ่ทั้งว่านอนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเบิร์ดเหรอครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่ทั้งว่านอนเด้อพี่น้องเด้อ
หอยไทยวานอนนะครับเด้อฝากหน่อยเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าว
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองแล้วเพิ่นออกพี่เจ้ามาซื้อพี่ตลอดเพราะว่าของพี่มันควายหลาย เขาเจ้าเอารถ สิบล้อมายัดเอารถแล้วมันหลายควาย โอ้อีตัวใหญ่
ตอนนี้พ่อใหญ่วิมล
โอ้
มันให้รอดรอดพื้นปัดเลย
มาแล้วครับ
เวียดให้รอดไปดิ
อ่า ใหญ่วิมลเจ้าก็บอกแน่อันนี้ควายคุณนายสายสมรนะคะ
โอ้ โอ้ ไว
ฟังสิมึงก็ซ้อยกันทำมาหาซิแตกหน่อยลุกขึ้น
ไวคุณนายสายสมรเพิ่นว่า
ลุก ลุกคุณนายสายสมร
สายสายตลอดกาล้
โอ เพิ่นห้องไว้จักบาทละนี่ จักบาทละราคาเพิ่น
ยางไปยืนอยู่ข้าง
บ่
ห้องไว้เศร้าเอ็ด
เศร้าหน่อยๆนี่ติ
เออ
เพิ่นว่าเศร้าเอ็ดเวียดเวียดไปยังมันตีหมดเลยเวียดนี่ มันจ่อยไปติ โอ้เวียดอันตีจ่อยเด้เลี้ยงบ่เป็นอันตีเป็นนะเวียดเนาะ
เลี้ยงเป็นทีมเป็น
โอ้หาเรียกเอาตัวอ้วนนี่พี่น้องเวียด
เดี๋ยวสิถามให้เบิ่งนี่
อันนี้
ป้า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 
มาเนี่ย
ซื้อควายให้หน่อย
ซื้อให้เพิ่นแน่นี่
ซื้อให้แน่นี่
ให้เพิ่นเท่าไหร่
จักบาท
ให้เพิ่นเท่าไหร่
อยากอยากได้เศร้าเอ็ด
จะได้เศร้าเอ็ด
ว้า
เวียดเพิ่นว่ามันจ่อยว่าซั่นโอ้ย
มันจ่อย
เพิ่นห้องไว้เศร้าเอ็ดพี่น้องห้องราคาห้องได้เศร้าเอ็ดเนาะ
ค่าห้องจ้ะ
ราคาห้องยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา
หูเด้อหูหูหู
เออเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าหกจ้ะ
ศูนย์เก้าหก
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ศูนย์แปดห้าเก้า
ศูนย์แปดห้าเก้าพี่น้องคือบ่เอาตัวนี้สุดรอนี่ตัวนี้ไม่เอาบ่มันเป็นยังไง
สุดรอ จังหวัด
นี่ควายบักลายยังมีนี่ตัวงาม โอ้ย กูน่ะเข้ามันนี่จะเข้างามเพิ่นทายเข้าให้ไหมเรียบร้อย นัดนี่มันคือหลายเถอะควายพี่น้อง นี่เวียดเอาแล้วตัวนี้ มาทางพี่พี่น้อง นี่ก็แม่บอกไงแต่ว่าเจ้าของมันจะใส่ดอก เปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อย เงียบพี่น้อง เวียดสนุกเลือกเอาเพราะว่ามันหลายเด้ ขายเบิดระบบหัวหน้า
ยังอยู่ครับ
บ่ได้ยังยังยักตัวเหรอ
ยังแม่ลูกครับบักเทิกครับ
โอ้เวียดบ่ได้หันไห้บ่นี่เลย
เวียดให้ราคาอยู่ครับให้บักเทิกครับ
โอ้แต่มันขายบ่ได้เนาะ
ขายบ่ได้ครับ
จักบาทเลยแม่ลูกนี่
แม่ลูกจะได้สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
เพิ่นว่า
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่อย่างดีเนาะ
ครับผม
เอาลูกมันก็งามตัวเนาะ
ครับผม
พุ่นน่ะ ดากเต็มพ่อวอพี่น้อง มันลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
ปล่อยลูกแรกแม่มันสูงจักจะเท่าไหร่หรอความ
ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับ
เพิ่นว่าร้อยสามสิบราคาเศร้าแปดบาทติ
เก้าแปดห้าร้อยครับ
เศร้าแปดห้าร้อยบักเทิกนั่นเด้สัน
บักเทิกหันจะได้สามสิบสองห้าร้อยครับ
โอ้เพิ่นอยากได้ซื้อๆเด้อพี่น้องสามสิบสองห้าร้อยเพิ่นว่า ราคานี่ต่อได้หลายเนาะ
ครับผม
ต่อได้หลายเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดล่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
แปดห้าหนึ่งเจ็ด
แล้วก็ แปด
ห้าหนึ่งเจ็ด
แปดห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเข้ามาเลย เป็นแม่ลูกลูกงามได้พี่น้องลูกมันหนามุกๆไหม นี่ ราคาต่อได้พี่น้องโอ้ลูกสามเนาะ นี่ลูกเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นลูกหยัง
ผมมีเอกสาร
บ่มีเอกสารเนาะ เพิ่นว่าได้ลูกสาม มันสูงหลายปานใดความสูงมันนี่ เนาะ
บวกลบก็สิบ่สามหาย
ร้อยสามหาเนาะบ่ขาดเนาะ เป็นเรื่องร้อยสามหาบ่ขาดความสูง
ประมาณ
ใหญ่ดีเด้เนาะ
ได้อ้างครับ
อ้างดีพร้อมพี่น้อง เท่าใดราคาเพิ่นห้องไว้
หกหมื่นครับ
โอ้แม่ลูกนี่นี่พี่น้องเพิ่นว่าแม่ลูกหกหมื่น
ลูกเพิก
ลูกปูทูพี่น้อง ราคาหกหมื่นมาจากตัวละมื้อนี่
สี่ตัวครับ
ใส่หมู่หนึ่ง
นี่นี่ไปรุ่นนี่ครับ
โอ้อันนี้หกห้องไปหกหมื่นเนาะสำหรับแม่ลูกนี่เนาะ หกหมื่นราคาต่อได้พี่น้องโอ้อันนี้รุ่นก็แม่น
ครับผม ครับ
เข้าแดงๆนี่บ่
ครับนี่
โอ้เป็นเถิกหรือแม่ล่ะนี่ โอ้เถิก เท่าไหร่ซ้ำนี่
เจ็ดพันครับ
โอ้ตัวนี้เจ็ดพันพี่น้อง
หมื่นสาม
อันนี้ก็เถิกคือกันหมื่นสามเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่าเจ็ดพันกับหมื่นสามแต่ว่าสำหรับแม่เพิ่นหกหมื่น
แม่ลูก
แม่ลูกหกหมื่นราคาต่อรองเลยเนาะ
ครับผม
ห้อยหยังเนาะ
กำนันครับ
โอ้ของกำนันเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์เพิ่นเบอร์หยังเหรอศูนย์หยัง
กำนันมาสั่ง บ่จักเบอร์เพิ่น
บ่ นี่พี่น้องของของกำนันกำนัน ของกำนันโตว่าติ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาพี่โอ้หมื่นเท่าไหร่
สิบแปดห้าร้อย
โอ้เพิ่นว่า พอกันราคาเดียวกันบ่ แม่สาวพร้อมผสมแล้วไปขึ้นซ้ำนี่ ใกล้แล้วเนาะ
ครับครับ
เพิ่นว่าตัวละหมื่นแปดพันห้าร้อยเป็นแม่สาวพี่น้อง ความสูงก็ร้อย ลูกบ้านๆเฮานี่เด้เนาะ สูงหลายไปได้แม่นี่ความสูงเพิ่น
จักครับร้อยสาม
ประมาณร้อยสามได้อยู่แล้วเนาะ
ร้อยสามสิบห้า
เพิ่นว่าร้อยสามสิบห้าแม่นาง สิบแปดบ่ติแม่นี่ โอ้ <laughs> ตัวนี้มันผิดหมู่อยู่เนาะ โมแมนสิบแปดได้พี่น้องตัวนี้เท่าไรราคาเพิ่นตัวนี้
สามสิบสาม
โอ้มันงามกว่าหมู่เนาะมันบ่คืออันนั้นนี่มันมีพอดีอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าสามหมื่นสามมาสั่นตัวนี้สำหรับตัวนี้เนาะ หางกระดกดีพี่น้องแต่ว่าหมู่นี่สิบแปดบ่ติ
ครับครับ
โอ้นี่พี่น้องสิบแปดมันผิดกันน้ำพอพันพี่น้อง ของห่างต้อมเนาะเสียต้อม เบอร์ติดต่อเขาเบอร์อะไรห่างต้อม ศูนย์ยัง
แปดสี่
ศูนย์แล้วก็
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่พี่น้องนี่ตัวนี้มันพอดีพี่น้อง ราคาสูงกว่าหมู่ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันยาวๆเลยตัวนี้ ยัดเอาอย่างเดียวพี่กำหำมันมันสนดีเด้อนั่นพุ่นน่ะ <laughs> ลูกน้อง <laughs> โอ้เด็กหลด เด็กหลด เออมักนี่มันเจียงเห็นได้หน่อยนี่ <laughs> เพิ่งได้ตัวเดียว เป็นแม่ลูก มีลูกสามลูกแม่หรือลูกผู้ฮะ เพิ่นว่าลูกลูกตัวผู้ลูกได้หกเดือนแล้ว นี่ลูกตัวที่สามเพิ่นพี่น้อง ลูกสามแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮะ วัดไว้บ่ เพิ่นว่าแม่นี่ความสูงร้อยสามสิบห้าพี่น้องอ้างดีเด้พี่น้องหนังหนาดีอยู่ นี่ เพิ่งเอาด้วยพี่น้องเดี๋ยวราคาเปิดไปหลายไปเลย เพิ่นห้องไว้สี่หมื่นห้าพันพี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดสามสอง สามแปดแปดหกพี่น้อง เป็นเป็นอัน ควายแม่ลูก ควายเลี้ยงพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลย สอบถามมาต่อรองน้ำควายใส่พี่น้องบ่เห็นอยู่ห้องตลาดหน้างัวว่าเวียดลักหนี้บ่แม่นพี่น้อง เขาเจ้ามาสุ่มซื้ออยู่ห้องพี่เด้ มาสุ่มซื้ออยู่ทางดอนห้อยพี่ สองขั้นพี่เด้พี่น้องพี่มีขั้นหนึ่ง พูนขั้นหนึ่งพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้หนีไปใช้ง่ายดอกเขาเจ้า หันควายประเทศไทยบ่เบิดเขาเจ้าบ่หนีพี่น้อง นี่เขาเจ้ามาสุ่มซื้อได้หลายตัวได้หมดนี่ เบิ่งรถเขาเจ้าเนี่ย ยาวว่ามันรถไฟเพิ่นรถ ยัดเต็มนั้นจะได้เป็น แหะลอยเพิ่นพี่น้องสองขั้นดอกว่าว่ามันขั้นเดียว ปุ่นอีกขั้นหนึ่ง หอยเวียดว่ามันเขาเจ้าหนีข้ามประเทศไปบ่แม่นได้พี่น้อง มื้อวานบ่เห็นกันก็เวียดมื้อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นแล้วเขาเจ้ามาสุ่มอยู่พี่ตัว ทั้งอันดอนควายพี่มันควายหลายงัวหลายควายหลายแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นเวียดซื้องัวพี่น้อง เห็นซื้อเอาแต่ควายไหม เพิ่นว่าซื้องัวมันหลุบบ่เพิ่นว่า ซื้อบ่ยังไง มันจอยเนาะ คนจอยไปคนไทยเลี้ยงเนาะ อ้วนๆให้เวียดจอยไปคนไทยพี่น้องจักบาทอะไรไม่อันเอื้อยกับน้องนี่
เศร้าห่างสองตัวนี่
โอ้สองตัวนี่เศร้าห้า ถือตัวละสิบสองร้อย หมื่นสองพันห้า นี่พี่น้องเพิ่นว่า สองตัวนี่เศร้าห้าได้มามันตัวเดียวได้ฟังชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ สองตัว สองหมื่นห้าพัน นี่คือราคาห้อง ต่อได้อีกอยู่ เพิ่นว่าราคาเศร้าหานี่ยังคุยกันได้ สองตัวแม่ควายเพิ่นบ่แม่ลูกมันได้แม่มันได้พี่น้อง เพิ่นว่าสองตัวราคาสองหมื่นห้าพันราคายังคุยได้เนาะห้องพอเพิ่นเนาะ พอเพิ่นเบอร์เฮาเบอร์ใดละบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
สี่หนึ่งเก้าสอง
สี่หนึ่งเก้าสองพอเพิ่นเท่าไรบ้านเฮา
อยู่ช่วงเปื่อยไว้นอนครับ
โอ้ส่งเปื่อยว่านอน คู่นี่พี่น้องสองหมื่น สองหมื่นห้าพันเนาะราคาคุยกันได้ต่อรองเอาพี่น้อง เพราะตลาดมีควายดอนมีสองตัว เขาไผละตาดอนไผละ หยับลักมันหยับเล็ก มึงตาเขาเฮาบ่ ควายดอนนี่ไหม บ่แม่นเนาะ มึงใส่เขาเจ้าขายกันแล้วเนาะ
มันขาย
เนาะบ่มีเจ้าของเขาเจ้าเอา
อืมผมไปตัวนี้
เนาะ โอ้
โอ้มันพี่อยู่ควยน่ะ
ว่าพี่เนาะ
เอาลงมาเฮ้ย
เป็นแม่ลูก
ขายลูกไหม
แม่ลูก
เอาไหมยังมีหมด
โอ้ แม่ลูกแม่ลูกทั้งนั้น ดอนถ้อย คนกำลังเอาขึ้นรถอยู่ ค่อย ค่อยหลายอยู่เด้พี่น้องหมู่นี่ก็หลายอยู่เด้ อืมมาขายควายไปละ โอ้ขับรถปาดใช่ละพ่อเฮา ผู้นั้น ลูกชายลูกสาวขับรถให้ คือเก่งแค่ลูกสาวขับรถได้เนาะ ห้องหาพันหาว่าขายติ
เออ
ขายหกพัน
ขายหกพันได้
ปาด ตัวเฮกหรือตัวแม่เด้อ
วิมลการเกษตร
เนาะ
ครับ
หกพันเพิ่นว่าเพิ่น
หกพันเนี่ยนะผมขาย
เพิ่นขายแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
แทนมาจ่ายมาแทน
อุ้มบ่หรือเพียงเหรอ
อุ้มพอได้ได้มันแห้งได้มันแห้ง
โอ้นี่หน่อยว่าคอยเนาะ
โอ้ยแห้งขนาด
เนาะโอ้ยเพิ่นอ้วนอยู่
จำได้เอามือเอาไปก็มาดึง
เพิ่นน่ะ เราใหญ่แท้เราสิสู้เราได้บ่
บ่สั่น
หกพันเพิ่นซื้อขายกันในตลาด